สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้นค่ะ วันนี้ตรงกับวันพุธที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เล่นหุ้นตามรอบนะคะ วันนี้คุณป้าเม่ามีบทความโดยดอกเตอร์นิเวศ เหมวชิรวรากรค่ะ มาดูกันว่าวันนี้ท่านจะคุยในเรื่องอะไรของบทความเล่นหุ้นตามรอบค่ะ ดอกเตอร์นิเวศ เหมวชิรวรากรนะคะเป็นนักลงทุนแบบเน้นคุณค่า value investor ชั้นแนวหน้าของเมืองไทยนะคะ ท่านเป็นผู้เขียนหนังสือแล้วก็แปลหนังสือหลายเล่มนะคะ รวมทั้งหนังสือเรื่องคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก เซียนหุ้นมือทอง ตีแตก เคล็ดลับเซียนหุ้นพันธุ์แท้ กลยุทธ์การเล่นหุ้นในภาวะวิกฤต รวมทั้งบทความต่างๆที่เกี่ยวกับการลงทุนอีกมากมายนะฮะ แล้วก็บทความในวันนี้ค่ะ เล่นหุ้นตามรอบนะคะ เป็นบทความที่ท่านเขียนเอาไว้แล้ว สองปีที่แล้วนะ เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองศูนย์หนึ่งเก้า หรือ สองห้าหกสอง นั่นเองนะผ่านมาแล้ว สอง ปี มาดูซิว่ามุมมองของท่านณตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในบทความท่านบอกไว้ว่า สำหรับคนที่เกาะติดตลาดหุ้นและลงทุนหรือเล่นหุ้นตลอด เวลามานานหลายๆปีและจำได้ ก็จะพบว่าผลตอบแทนการลงทุนและความนิยมของหุ้นกลุ่มต่างๆนั้น บ่อยครั้งก็จะมีรอบของมัน ความหมายก็คือในช่วงเวลาหนึ่งซึ่งมักจะเป็นเวลาเกินปี หรือบางครั้งก็หลายปี จะมีหุ้นกลุ่มหนึ่งหรือบางทีมากกว่านั้นที่ผลตอบแทนหรือราคาหุ้นจะเติบโตโดดเด่นเป็นพิเศษ ตอนเริ่มแรกก็อาจจะมีแค่หุ้นบางตัวในกลุ่มที่วิ่งขึ้นไปแรงมาก ด้วยเหตุผลต่างๆ ซึ่งรวมถึงผลประกอบการที่เติบโตขึ้นมาก และเรื่องราวหรือสตอรี่ของบริษัทที่สดใส รายได้และหรือโครงการในอนาคตนั้นจะเพิ่มพูนขึ้นมากจากโครงการทั้งปัจจุบันและอนาคต ที่มั่นคงอานิสงส์จากการเติบโตของอุตสาหกรรมที่เป็นเมกะเทรนด์ ประกอบกับความสามารถของบริษัทที่ได้มีการพิสูจน์แล้ว ต่อมาหุ้นที่อยู่ในอุตในกลุ่มอุตสาหกรรมหรือธุรกิจเดียวกันก็เริ่มวิ่งตามมา เหตุผลก็แบบเดียวกัน นั่นคือบริษัทก็มีกำไรที่ดี มีโครงการใหม่ไม่น้อยไปกว่ากันเท่าไหร่ และก็เช่นเดียวกัน มีความสามารถในการแข่งขันไม่ด้อยไปกว่ากันนัก หลังจากนั้นก็จะมีหุ้นตัวที่สาม ที่สี่ และต่อๆไปที่ยังไม่ขึ้นก็จะปรับตัวขึ้นตามกันไป เหตุผลคงเป็นเพราะว่านักลงทุนและนักเล่นหุ้นต่างก็เชื่อว่าหุ้นในกลุ่มนี้ที่มีคุณลักษณะคุณสมบัติคล้ายคลึงกันจะต้องดีเหมือนตัวแรกและเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นจะต้องรีบซื้อก่อนที่มันจะขึ้น ดังนั้นหุ้นจึงขึ้น และเมื่อหุ้นเริ่มขึ้น นักเล่นหุ้นคนต่อมาก็จะรีบเข้าซื้อเพราะกลัวตกรถ ดังนั้นหุ้นจึงต้องขึ้นต่อไปกลายเป็นรอบของหุ้น ซึ่งล่าสุดของปรากฏการณ์นี้ก็คือรอบของหุ้นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ ที่เราเห็นหุ้นของโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เกือบทุกตัววิ่งขึ้นไปอย่างแรงเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว นี่ก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ รอบของหุ้นนั้นมักจะมาเมื่อภาวะ ทางอุตสาหกรรมเอื้ออำนวย และภาวะทาง อุตสาหกรรมนั้นก็มักจะอิงอยู่กับภาวะทางเศรษฐกิจของประเทศด้วย แต่นี่ไม่ใช่เรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจปีต่อปี แต่มักจะเป็นเรื่องของสถานะหรือระดับความมั่งคั่งของคนไทยที่ก่อให้เกิดเมกะเทรนด์ที่เอื้ออำนวยให้กับอุตสาหกรรมนั้นๆ ดังนั้นรอบของหุ้นในอุตสาหกรรมหรือธุรกิจจึงมักจะไม่ใช่ลักษณะของวัฏจักรที่จะวนกลับมาเป็นรอบๆ แต่มักจะเป็นลักษณะที่มาแล้วก็อาจจะหายไปเลย ไม่หมุนเวียนกลับมาอีก หรือกว่าจะกลับมาก็นานจนลืมไปเลย เรามาดูรอบของหุ้นในธุรกิจต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นในตลาดหุ้นไทยตั้งแต่ก่อตั้งดู ยุคแรกๆของตลาดหลักทรัพย์นั้น หุ้นที่มารอบแรกนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นหุ้น Finance หรือกลุ่มบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ ที่เป็นทั้งโบรกเกอร์ซื้อขายหุ้น และเป็นบริษัทเงินทุน ซึ่งมักจะปล่อยกู้เช่าซื้อรถยนต์ ปล่อยเงินกู้มาจิ้น ซื้อขายหุ้น และต่อมาก็ปล่อยเงินกู้ให้กับบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ที่กำลังร้อนแรง เนื่องจากผู้บริโภคคนไทยกำลังเติบโต เป็นหนุ่มสาวจำนวนมากที่ต้องการซื้อบ้านเป็นครั้งแรกด้วย เหตุผลในตอนนั้นก็ชัดเจน บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ มีการ เติบโตมหาศาล บางบริษัทขึ้นมากและเริ่มใช้เทคนิคทางด้านตลาดหุ้น ตลาดทุนสมัยใหม่เช่น การเทคโอเวอร์กิจการอื่นที่อาศัยเงินจากการระดมทุนในตลาดหุ้นในช่วงท้ายของรอบนั้น แม้แต่ธนาคารพาณิชย์เองก็กลายเป็นเป้าหมายของการถูกเทคโอเวอร์ ในส่วนของธุรกิจหลักทรัพย์นั้น บางบริษัทก็อาศัยความได้เปรียบที่ตนเองอยู่ในศูนย์กลางของตลาด ทำการปั่นหุ้น ทั้งหุ้นของบริษัทอื่นและหุ้นของตนเอง ซึ่งทำให้ราคาหุ้นวิ่งขึ้นมหาศาล โดยที่พื้นฐานพื้นฐานของกิจการไม่รองรับ พวกเขาทำได้เพราะว่ากฎหมายหลักทรัพย์ยังไม่มีประสิทธิภาพ กลต.ก็ยังไม่เกิด นักปั่นหุ้นส่วนใหญ่ก็มักจะอยู่ในแวดวงของผู้บริหารบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ และผู้บริหารของบริษัทจดทะเบียนที่มักจะใกล้ชิดกับพวกเขา รอบของหุ้นกลุ่มต่อมาน่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว อานิสงส์จากการที่เศรษฐกิจกำลังเติบโต และมีคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่จำนวนมาก ที่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้ บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์จำนวนมากต่างก็มุ่งหน้าเข้ามาระดมทุนในตลาดหุ้น ทุกรายต่างก็มีโครงการในอนาคตมากมาย โครงการที่เพิ่งจะเริ่มเปิดขายบางแห่งนั้น คนแย่งกันเข้าคิวจองตั้งแต่ตีสี่เพื่อที่จะได้สิทธิ์จอง บางทีเพื่อนำใบจองนั้นมาขายต่อทำกำไรได้ทันทีในตอนสายของวันนั้น บริษัทอสังหาริมทรัพย์เหล่านั้นจำนวนมากกู้เงินก้อนใหญ่เป็นเงินดอลลาร์จากต่างประเทศผ่านบริษัทเงินทุน ทำให้สามารถได้ต้นทุนที่ต่ำ ซึ่งจะถูกนำไปซื้อที่ดินเป็นแลนด์แบงก์ราคาถูก ซึ่งจะสามารถนำมาพัฒนาและขายทำกำไรได้อย่างงดงามในอนาคต รอบของหุ้นพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นั้นจบลงเมื่อประเทศไทยเกิดวิกฤตในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และเงินบาทอ่อนตัวลงไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งทำให้คนที่กู้เงินดอลลาร์จำนวนมากล้มละลาย หลังวิกฤตเศรษฐกิจเป็นระยะเวลาสั้นๆที่หุ้นในกลุ่มส่งออกที่เหงามานาน อานิสงส์จากค่าเงินบาทที่แข็งเกินความเป็นจริงเฟื่องฟูขึ้น ค่าเงินบาทที่อ่อนมากทำให้ผู้ส่งออกได้กำไรเป็น windfall profit อย่างไรก็ตามบริษัทส่งออกที่อยู่ในตลาดหุ้นในขณะนั้นมักเป็นผู้ผลิตสินค้าเกษตรและประมงขนาดเล็ก ดังนั้นจึงมีนักลงทุนที่ได้ประโยชน์น้อย เหนือสิ่งอื่นใดในยามนั้น คนที่ยังมีเงินลงทุนในตลาดหุ้นมีน้อยมาก ปริมาณการซื้อขายหุ้นต่อวันเหลือเพียง สามถึงสี่ พันล้านบาท เศรษฐกิจของไทยเริ่มฟื้นตัวหลังวิกฤต ประมาณ สี่ถึงห้า ปี ธุรกิจที่เริ่มมาแรงหลังจากที่หงอยเหงามาตั้งแต่เริ่มดำเนินงานก็คือโทรคมนาคม เฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจโทรศัพท์ไร้สาย พวกเขาเริ่มฟื้นจากความเสียหายจากค่าเงินบาท ในขณะเดียวกันเทคโนโลยีเริ่มก้าวหน้าขึ้นมาก ราคาขายโทรศัพท์และค่าบริการลดลงอย่างรวดเร็ว จนคนไทยส่วนใหญ่สามารถที่จะซื้อใช้ได้ การเติบโตของยอดขายโทรศัพท์มือถือเป็นไปอย่างก้าวกระโดด ราคาหุ้นของกิจการโทรคมนาคมที่เกี่ยวข้องวิ่งขึ้นอย่างคึกคัก ตลาดหุ้นเป็นรอบของหุ้นโทรคมนาคม ในช่วงเวลาใกล้กันกิจการกลุ่มหนึ่งที่เริ่มต้นจะเริ่มเติบโตขึ้นอย่างช้าๆ แต่มั่นคงก็คือร้านค้าปลีกสมัยใหม่ที่กำลัง disrupt หรือทำลายร้านค้าปลีกดั้งเดิมที่มีสาขาน้อย และบริหารงานโดยครอบครัว ค้าปลีกสมัยใหม่เกือบทุกแขนงเริ่มเข้ามาและก็มักจะแข่งขันกันเองด้วยอย่างเข้มข้น ทำให้ยังไม่เห็นผู้ชนะที่จะยึดกลุ่มเสร็จ ยึดกลุ่มธุรกิจ ราคาหุ้นของบริษัทที่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ จึงไม่ได้ร้อนแรงอะไรนักในช่วงเริ่มต้น อย่างไรก็ตามภายในระยะเวลาไม่นาน เราก็ได้เห็นผู้ชนะในกลุ่มค้าปลีกแต่ละแขนง พวกเขามียอดขายและกำไรเติบโตขึ้นอย่างโดดเด่นและมั่นคง ปีแล้วปีเล่า ซึ่งก็ทำให้ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นอย่างช้าๆแต่มั่นคงยาวนาน กลายเป็นกลุ่มที่มี super stock มากที่สุดในตลาดหุ้น หลายบริษัทก็ยังเติบโตต่อมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ นี่เป็นบทความที่ ดร.นิเวศเขียนขึ้นในปี สองพันสิบเก้า หรือ สองห้าหกสอง ก่อนวิกฤตโควิด สิบเก้า ในปี สองพันสิบ สองพันยี่สิบ คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งหลังจากปี หกสาม เป็นต้นมาหุ้นในกลุ่มของ เอ่อค้าปลีกก็ถูกผลกระทบ อย่างแรงนะคะจากโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ตอนนี้ก็ยัง ไม่สามารถกลับมาได้นะคะ ตามมาติดๆจากค้าปลีกสมัยใหม่ก็คือหุ้นกลุ่มที่อิงกับโรงเรือน หรือต้องใช้อาคารในการทำการค้าขาย ซึ่งรวมถึงกิจการทำช้อปปิ้งมอลล์ โรงพยาบาลและโรงแรม โดยเฉพาะที่เป็นผู้นำต่างก็มีหุ้นที่วิ่งขึ้นไปบางทีเป็นสิบสิบเท่าในเวลาแค่สิบปี และนี่ก็คือหุ้นในกลุ่มที่ต้อนรับสังคมคนเมืองที่มีรายได้มากขึ้นอย่างรวดเร็วและมีลูกน้อยคน รวมถึงกระแสของนักท่องเที่ยวจากคนจีนที่รวยขึ้นอย่างรวดเร็ว มีลูกน้อยคนและใช้เงินในการท่องเที่ยวมากขึ้นเช่นเดียวกัน หุ้นที่เคยผ่านรอบของความรุ่งเรืองคึกคักในอดีตนั้น จำนวนมากได้กลายเป็นหุ้นปันผลในปัจจุบัน บางกลุ่มหรือบางบริษัทเองนั้นก็อาจจะสูญหายไปจากความทรงจำของผู้คน บางบริษัทก็อาจจะยังพออยู่ได้ และบางบริษัทก็อาจจะยังยิ่งใหญ่อยู่ หน้าที่ของนักลงทุนแบบ วี ไอ ก็คือการวิเคราะห์เหตุผล ของการที่หุ้นมีการวิ่งขึ้นเป็นกลุ่มและเป็นรอบว่ามันมีเหตุผลหรือยัง ขออภัยค่ะว่ามันมีเหตุผลหรือยังมีเหตุผลเพียงพอหรือไม่ มีหุ้นตัวปลอมที่อาจจะแฝงเข้ามาอยู่ในกลุ่ม หรือไม่ มิฉะนั้นเราอาจจะถูกหลอกให้หลงเข้าไปลงทุนได้ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือต้องดูถึงราคาของหุ้นที่วิ่งขึ้นไปว่าสูงเกินไปหรือไม่ จำไว้เสมอว่าไม่มีหุ้นที่ซื้อได้ทุกราคา โดยเฉพาะในตลาดหุ้นไทยที่เรายังไม่มีหุ้นระดับโลก สำหรับ วี ไอ แล้วจุดสุดท้ายของการวิเคราะห์หุ้นก็คือ ราคาสมเหตุสมผลหรือไม่ มี margin of safety หรือส่วนเผื่อความปลอดภัยหรือไม่ นั่นก็คือทั้งหมดของบทความเล่นหุ้นตามรอบโดยดอกเตอร์นิเวศ เหมวชิรวรากร โพสต์เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันสิบเก้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองค่ะ ทุกๆการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนค่ะ ท่านที่ชอบวิธีการเล่าเรื่องของคุณป้าเม่านะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ กดติดตามก็อย่าลืมกด subscribe like share ช่องคุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นผ่าน YouTube แห่งนี้ หรือจะเป็นช่อง podcast ชื่อเดียวกันคือคุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ